สำนักงานชลประทานที่ 15 เร่งลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนกว่า 500 ไร่ ในพื้นที่อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช เตรียมรับมือภัยแล้ง ติดตามรายละเอียดในมีดีรายวันค่ะ จากกรณีเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนในพื้นที่ชลประทานนายูงสามัคคี ตำบลกระทูน อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในการดูแลสวนทุเรียนที่กำลังออกผลล่าสุดนายก่อพงษ์เจ้ยแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 15 พร้อมด้วยนายพิทักษ์พงษ์ติ๊บแก้ว ผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครศรีธรรมราช และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่หารือกับนายไตรรัตน์สังเมฆ รองประธานกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานนายูงสามัคคี เพื่อหาแนวทางแก้ปัญหา โดยพบว่าพื้นที่ดังกล่าวมีความสูงจากระดับท่อส่งน้ำของชลประทานประมาณ 20 เมตร จึงไม่มีแรงดันมากพอที่จะส่งน้ำซึ่งผลจากการลงพื้นที่สำรวจ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 15 กล่าวว่า เดิมแนวท่อที่ใช้ส่งน้ำทั้งหมดตั้งอยู่ใต้อ่าง จึงทำให้แรงส่งน้ำไปยังพื้นที่ร้องขอไม่มากพอ จำเป็นต้องออกแบบระบบการส่งน้ำใหม่ จึงได้สั่งการให้โครงการชลประทานนครศรีธรรมราช เร่งสำรวจพื้นที่อีกครั้ง เพื่อวางรูปแบบการเดินท่อระบายน้ำจากส่วนท้ายน้ำอ่างเก็บน้ำคลองกระทูนซึ่งจะเลี่ยงเส้นทางพื้นที่สูงชัน ทำให้การส่งน้ำมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ได้มีการร้องขอให้ทางชลประทานเนี่ย สร้างอาคารจ่ายน้ำ ขนาด4 นิ้วหรือมากกว่านั้น เพื่อเข้าไปในพื้นที่เพื่อของการเกษตรที่ระบบน้ำยังไปไม่ถึงพื้นที่ตรงนั้นประมาณ500 ไร่ แล้วก็การขยายเขตน้ำเนี่ยนอกจากจะลง ไปในแปลงของเกษตรกรแล้ว ยังไปลงในพื้นที่ลุ่มต่ำ ในสระน้ำ เพื่อที่จะนำน้ำมาใช้ ตอนหน้าแล้งถ้าได้โครงการตรงนี้ ผมคิดว่าเกษตรกรในพื้นที่บรรเทาความเดือดร้อนได้เยอะ
อย่างไรก็ตามในขณะนี้สำนักงานชลประทานที่ 15 ได้จัดทำแผนบริหารจัดการน้ำรับมือภัยแล้งในพื้นที่อำเภอพิปูน ซึ่งมีพื้นที่ปลูกทุเรียนกว่า 10,000 ไร่ นำรายได้เข้าพื้นที่ปีละกว่า 2,000 ล้านบาทต่อปี ได้มี 2 แหล่งน้ำหลักที่จะรองรับการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร ได้แก่อ่างเก็บน้ำคลองกระทูนที่มีความสามารถกักเก็บน้ำ 70.5 ล้านลูกบาศก์เมตร ปัจจุบันมีน้ำคงอ่าง77%ซึ่งจากการส่งน้ำผ่านคลองธรรมชาติและท่อส่งน้ำทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์ 12,500 ไร่ และอ่างเก็บน้ำคลองดินแดง ซึ่งมีความสามารถกักเก็บน้ำ 60 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งขณะนี้กำลังดำเนินการวางระบบท่อส่งน้ำยาว 40 กิโลเมตร หากแล้วเสร็จก็จะทำให้ประชาชนในพื้นที่ 30,000 ไร่ใน 3 ตำบล คือตำบลเขาพระ ตำบลพิปูน และตำบลยางค้อม มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี
โครงการก็ดีครับแต่ถ้าโครงการเดียวก็ไม่เป็นไรเพราะ
คือมันอยู่ แถวนี้นะ
น้ำจะถึงครับผม
อ๋อ
ความละเอียดมันสูงอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็น1,800อะซูมได้ <coughs> ซูมถึง
หลังจากนี้เราก็จะลงไปพื้นที่ในเรื่องของ พิจารณาโครงการสำรวจออกแบบ ของบประมาณในขั้นต่อไปซึ่งตรงนี้ทางกรมชลประทานเราเล็งเห็นแล้วว่า ตรงไหนที่สามารถ ไปได้ไม่มีพื้นที่เนี่ยทางเราพร้อมอยู่แล้วครับ และช่วงหน้าแล้งนี้ถ้าเกิดมีปัญหาเรามีสถานีสูบน้ำเพื่ออัดน้ำเข้าไปในท่อ ส่งให้กับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ด้านท่านใต้อ่างในอ่างเนี่ยประมาณ 70.5 ล้านลูกบาศก์เมตรตอนนี้ประมาณ 80% ในฝั่ง ที่เรามีน้ำอยู่ในอ่างนะครับเราเชื่อมั่นนะครับเราเชื่อมั่นในเรื่องของการให้บริการกับพี่น้องประชาชน
ที่นี่โรงงานน้ำดื่มสิงห์เราปิดทุกขั้นตอนการผลิต ปิดเพื่อให้มั่นใจในความสะอาดด้วยการตรวจสอบตัวอย่างน้ำตลอดทุกชั่วโมง ปิดโอกาสการปนเปื้อนด้วยการบรรจุในเวลาอันรวดเร็ว ปิด เพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด